สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้เครื่องมือ TradingView นะครับในการเข้าเทรดของ โบรก Vantage ซึ่งเป็นโบรกที่มีเครื่องมือให้เทรดเนี่ยหลากหลายมากๆ มีบัญชีเทรดหลากหลายมากๆ ค่อนข้างที่จะดีนะครับกับพี่ๆทุกคนเลยอ่ะขั้นตอนแรกนะครับในการใช้โบรก Vantage เพื่อมาเทรดผ่าน TradingView ทำยังไง เราจะต้องไปเปิดบัญชีนะครับของเราก่อนก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยมาถึงหน้านี้เนี่ยให้ทุกคนมาที่คำว่าบัญชี แล้วก็มาเลือกบัญชีครับซื้อขายจริงหรือบัญชีทดลองนะครับอ่ะให้เราเลือกซื้อขายจริงนะ เสร็จแล้วเนี่ยมาที่ตัวคำว่าเปิดบัญชีนะครับของผมเนี่ยเปิดตัวอย่างเอาไว้เนี่ยของ เอ็ม ที ไฟว์ ทั้ง สอง แบบคือผ่าน TradingView นะครับแล้วก็บัญชี Standard ผ่านผ่าน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับทีนี้เมื่อเราเลือกตรงนี้แล้วเนี่ยบัญชีที่มีขึ้นมาเนี่ยเยอะเลยที่แนะนำนะใช้บัญชี Standard นะครับมีเขาเรียกว่าโปรโมชั่นมากมาย หรือ Swap ฟรีก็ได้สำหรับใครสายถือ ถือข้ามวันถือข้ามสัปดาห์ อันนี้ดีมากๆนะ อย่างเช่นสายถือแบบ สามสิบ วันอย่างเงี้ยสองอาทิตย์เดือนหนึ่งไม่เสียค่า swap แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเทรดผ่าน TradingView ที่เป็นโปรแกรมในการคำนวณหลอตให้นะครับหรือชินกับการเทรด TradingView อยู่แล้วที่มันใช้ใช้งานได้ง่ายและสะดวกกับการคำนวณความเสี่ยง ให้เราเลือกว่า TradingView เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยเขาจะเด้งบัญชีขึ้นมาให้เราปั้งตรงนี้เลย จะมีเลขนะครับบัญชีกับคำว่า TradingView ขึ้นมาเห็นไหมอ่าต้องมีอย่างนี้นะ แล้วในอีเมลของเรานะครับในอีเมลของเราเนี่ยเขาก็จะมีเมลเข้ามาด้วย เมลอะไรนะครับ จะมีเลขบัญชีในการล็อกอินนะครับที่ตรงกันดูนะ เห็นไหมตรงกัน เราจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา และเพื่อการจำง่ายของเรา รหัสผ่านที่เขาจะสุ่มมาให้เราก่อนนะครับ อันดับแรกให้เอารหัสผ่าน แปด ตัวที่เขาให้มาเนี่ยเอาไปพิมพ์นะ ใช้การพิมพ์นะครับเพราะผมลองก๊อปไปวางแล้วมันไม่ได้ ต้องพิมพ์ตามนี้นะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตัวอักษรตามนี้เลยนะครับ เอาไปพิมพ์นะ ตรงตั้งค่าตรงนี้นะครับเปลี่ยนรหัสผ่านการซื้อขายนะครับ รหัสผ่านปัจจุบันก็คือรหัสผ่านที่เขาส่งมาให้ก่อนนะครับ เป็นรหัสสุ่ม และเราก็ใส่รหัสผ่านใหม่ที่เป็นของเราเอง แปด ตัวนะครับ พร้อมตัวอักขระก็ใส่เข้าไป แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็กดเปลี่ยนรหัสผ่าน เพียงเท่านี้เราก็จะได้บัญชี เอ็ม ที ไฟว์ ของ Vantage ด้วยการเทรดผ่าน TradingView และเป็นรหัสผ่านของเรา หลังจากตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เรามาที่โปรแกรม TradingView ครับ Log in และเลือกผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับสัญลักษณ์ในการเข้าเทรด คือยังไง เวลาเราจะล็อกอินเนี่ยนะครับ ให้เรามาที่มุมล่างขวาของจอ TradingView นะเขาจะมีตรงนี้ดีดขึ้นมา และเขาจะมีโบรกเกอร์ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ จริงๆเขาจะขึ้นมาเยอะกว่านี้อีกนะ นี่ Show all broker นะครับ ถ้าเรายังหาไม่เจอให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะ เลื่อนเมาส์ลงมา และเมื่อเราเจอโบรก Vantage แล้วนะครับ ให้เราทำการติดดาว นี่นี่นี่ติดดาวไว้ ตั้งเรตติ้งค่อนข้างดีนะ เขาจะมาอยู่ด้านบนเลยนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไป เขาก็จะถามว่าเราจะ connect ไหมนะครับ เลือก connect อ่ะ ทีนี้เวลาเลือก connect เนี่ยเขาจะให้เราใส่อีเมล แล้วก็รหัสผ่านที่เราเปลี่ยนเมื่อสักครู่แค่นั้นเอง ใส่อีเมลกับรหัสผ่าน เขาก็จะเด้งบัญชีเข้ามาให้เราเลย ทีนี้อันนี้คือตัวอย่างบัญชีของผมนะยังไม่ได้เติมเงินเข้าไป ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับที่มีสัญลักษณ์คำว่าเทรดของ Vantage อยู่มุมขวาบน ทีนี้ การเทรดผ่าน TradingView ของ Vantage เนี่ยเราจะต้องเพิ่มสัญลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับโบรกเกอร์โอเคไหมผลิตภัณฑ์ของ Vantage ที่จะต้องเทรดเนี่ยต้องใช้สัญลักษณ์อะไรบ้างตามนี้เลย ผมจะสรุปให้ก็คือให้เราเลือกบวกตรงนี้นะ add symbol และพิมพ์นะครับผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการนะครับ สมมติ XAU USD เขาก็จะขึ้นมาแค่ของ โบรก Vantage ทีนี้มันจะมี สอง ตัวให้เราเลือกเนี่ยถ้าเป็นทองคำทองคำ silver และคู่เงินต่างๆ ทุกคู่เลยนะ ให้พิมพ์สัญลักษณ์และเลือกคำว่า .tv อันนี้คือตัวที่เราจะทำให้เรากดเทรดได้ ถ้าเราเลือกตัวที่เป็น XAU USD เฉยๆ หรือไม่มี .tv มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง เวลาเราจะกดเข้าเทรดดูนะ เขาจะไม่ขึ้นไม่ขึ้นให้เรากดเทรดนั่นเอง มันจะขึ้นแค่ position ในการวางตรงนี้ แต่เราจะกดเทรดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเลือกสัญลักษณ์ให้มันตรง ซึ่งผมได้เลือกมาแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ทองนะครับ silver แล้วก็คู่เงินทุกคู่นะครับ ใช้ .tv นะครับ ก็พิมพ์สัญลักษณ์เข้าไปแล้วก็เป็น .tv ด้านหลัง เช่น สมมุติผมต้องการ จี บี พี นะครับ ยู เอส ดี ผมพิมพ์ปั๊บ ผมก็เลือก .tv โอเคไหม และอะไรอีกที่เป็น .tv นะครับ Nikkei นะครับ ตลาดหุ้นของญี่ปุ่น บางคนอาจจะชินคำว่า เจ พี เอ็น สองสองห้า แต่ของ Vantage ใช้คำว่า Nikkei .tv ตามนี้เลยนะครับแล้วก็น้ำมันใช้ .tv ส่วนใครเทรดดัชนีของฝั่งอเมริกาหรือยุโรป เช่น ยู เอส สามสิบ นะครับเขาใช้คำว่า ดี เจ สามสิบ นะ คือดาวโจนส์ เอ็น เอส ร้อย นะครับ หรือ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยู เค ร้อย เจอ สี่สิบ ให้พี่พิมพ์สัญลักษณ์นะครับ ตามนี้เลย แล้วใช้เลือกตัวที่เขียนว่า .r ต้องเป็น .r นะ ก็รันตามนี้เลย ส่วนคริปโตเคอเรนซี Bitcoin Ethereum หรือตัวอื่นพิมพ์แค่สัญลักษณ์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมี dot นะครับ ก็สามารถที่จะกดเทรดได้ หลังจากที่เราเลือกตัวสัญลักษณ์มาแล้วทั้งหมดนะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการกดเทรดเราจะลองดูนะ วาง position เข้าไป สมมุติผมจะ sell ตรงนี้ยกตัวอย่าง สีแดงคือแถบ position ที่เป็น เอส แอล เนาะ เราวางตำแหน่ง เอส แอล วางตำแหน่ง ที พี เอาไว้ก่อน สำคัญคือการวางระยะ เอส แอล นะสำคัญมาก เพราะว่าอะไร ระบบของ TradingView จะคำนวณจากระยะ เอส แอล เพื่อออกหลอตให้เรานะครับเขาจะคำนวณจากระยะ เอส แอล นะครับ สมมติผมวางตรงนี้ ผมคลิกขวาเขาจะขึ้นมาเห็นไหม create limit order ถ้าเราต้องการเทรดที่ราคาปัจจุบัน สมมติผมต้องการ sell ที่ราคาปัจจุบัน ผมจะต้องเปลี่ยนมาเป็น market โอเคไหม คือราคาตลาดที่วิ่งอยู่ตอนนี้ ค่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเป็น limit แต่ให้เราเปลี่ยนเป็น market เพื่อที่จะได้กดเทรดในราคาปัจจุบันหรือหลังจบแท่งก็ได้ และเราก็ใส่ความเสี่ยงเช่นเดิม สมมติผมใช้ความเสี่ยงแผนละร้อยเหรียญ ผมก็ใส่เลขไปเลย ร้อย และระบบเขาจะคำนวณให้เองว่าเขาต้องกดหลอตหรือกด unit เท่าไหร่ ตามแต่ละผลิตภัณฑ์นั้นๆ เราไม่ต้องปวดหัวว่าเราต้องใส่เลขเท่าไหร่ เราแค่ใส่ความเสี่ยงที่เราต้องใช้ และเขาจะคำนวณให้ด้วยว่าจากระยะ เอส แอล กับราคาปัจจุบันที่วิ่งอยู่ ตอนนี้ถ้าผมใช้ความเสี่ยงร้อยเนี่ย จริง ๆ แล้วผมจะเสียแค่ เก้าสิบสอง เหรียญจากราคาที่วิ่งอยู่ และกำไรผมจะได้ สองร้อยสี่สิบสี่ เหรียญถ้าผมปิดตรงนี้ ซึ่งหลังจากเรากดคำสั่งไปแล้วเนี่ยออเดอร์ก็จะขึ้นมา และเราสามารถไปเลื่อน ที พี นะครับทีหลังก็ได้ เอส แอล ก็เลื่อนได้แต่ไม่แนะนำโอเคไหมความเสี่ยงเท่าไหร่คือเท่านั้นนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับของการเทรดผ่าน TradingView ที่มันง่ายมากๆในการที่จะควบคุมความเสี่ยง ผลิตภัณฑ์อื่นอย่างเช่นทองคำเหมือนกันครับผมก็กดไปที่ทองคำนะครับผมก็วางตำแหน่ง position สมมุติผมจะ buy ตรงนี้นะครับจะ buy ตรงนี้และ เอส แอล อยู่ใต้สวิงตรงนี้ ที พี อยู่ข้างบน ผมก็แค่วางเสร็จปุ๊บแล้วคลิกขวา create เนี่ยครับเห็นไหมค่าเริ่มต้นเขาจะเป็น limit limit คือเป็นการ pending order ไว้ครับถ้าราคามันไม่ลงมาแตะเราก็จะไม่ได้ order นะครับใครที่ต้องการวาง pending นะครับทั้ง sell และ buy นะครับก็เลือกได้นะครับเลือกได้ส่วน market ก็คือราคาปัจจุบันนะครับเห็นไหมมันจะต่างกัน limit เขาจะมีตัวเนี้ยขึ้นมาให้ว่าเราจะจะวาง limit ตรงไหนนะครับจะวาง limit ตอนที่ราคาไปแตะตรงไหนนะครับเราก็วางไปอันนี้ความเสี่ยงยังไม่ได้เปลี่ยนนะส่วนผมเทรดแบบราคาตลาดปัจจุบันผมก็ใช้คำว่า Market แล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น ยู เอส ดี นะเราเทรดผ่าน TradingView เนี่ยเพราะมันง่ายในการคุมความเสี่ยงและออกหลอตให้เราโดยที่เราไม่ต้องคำนวณเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี นะครับก็คือความเสี่ยงเป็นสกุลเงินดอลลาร์ว่าใช้ความเสี่ยงเท่าไหร่สามร้อยเหรียญสามสิบเหรียญอ่าเผื่อใครไปโดนตรงนี้แล้วมันเปลี่ยนเป็น balance หรือเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับให้กลับมาเป็นความเสี่ยงเป็น ยู เอส ดี คือจำนวนเงินกี่เหรียญดอลลาร์จะง่ายมากๆนะครับอ่าสมมติ ห้าสิบ เอส แอล ตรงนี้ ที พี ตรงนี้เขาก็คำนวณให้เลยว่าจากราคาปัจจุบันกำไรเนี่ยแปดสิบนะถ้าเกิดว่าขาดทุน สี่สิบสี่ เหรียญโอเคไหมเขาก็จะคำนวณให้ตามระยะ เอส แอล ที่เราวางว่าจะออกหลอตได้เท่าไหร่อันนี้ห้าสิบเหรียญเนี่ยมันออกได้แค่เท่านี้พอระยะ เอส แอล ผม สี่พัน กว่าจุดถ้าสมมติผมกระชับลงมาสมมติ เอส แอล ผมแค่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดมาดูกันนะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยแล้วผมใส่ห้าสิบเหรียญเหมือนเดิมความเสี่ยงเขาก็จะคำนวณให้ไม่เกินห้าสิบจากราคาปัจจุบันตอนนี้เขาคำนวณมาแล้วว่าถ้ากด buy ตรงนี้นะ เอส แอล ตรงนี้นะผมจะเสียที่สามสิบเจ็ดเหรียญแล้วเวลาได้ผมจะได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเหรียญหลอตที่เขาจะออกให้ได้ตอนนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ขึ้นกับความเสี่ยงที่เราใส่เมื่อเราปรับความเสี่ยงเขาก็จะเอาตรงนี้มาคำนวณกับระยะ เอส แอล นะครับเพื่อออกหลอตให้กับเรานะครับแล้วก็แสดงตัวเลขขาดทุนกำไรให้เรามันง่ายมากๆนะครับนี่คือการเทรดผ่านโปรแกรม TradingView โดยใช้โบรก Vantage นะครับก็สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อถามน้องแอดมินได้สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ทุกคนมากๆสวัสดีครับ